สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ ยี่สิบเจ็ด ทำการค้า ฉินเฟิงนับนิ้วประมาเขาคำนวณบัญชีต่อหน้าฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงในเมื่อฝ่าบาทจะยืมเงินจากกระหม่อมแน่นอนว่าคงไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยคืนได้ ดังนั้นดอกเบี้ยส่วนนี้จะถูกแทนที่ด้วยสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงดูงุนงงทรัพย์สินทางปัญญาเจอไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉินเฟิงพยายามอธิบายอย่างช้าๆพูดง่ายๆคือในภายภาคหน้าสินค้าที่กระหม่อมทำออกมาขายคนอื่นจะไม่สามารถขายได้ความคิดของกระหม่อมจะได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายของต้าเหลียงหากผู้ใดขโมยความคิดของกระหม่อมจะต้องถูกลงโทษ แม้ว่านายน้อยฉินจะเป็นพ่อค้าหน้าเลือดแต่เขาก็ให้ความสำคัญกับสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาพูดภาษาชาวบ้านคือข้าขโมยของเจ้าได้แต่เจ้าห้ามขโมยของข้า ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงเข้าใจความหมายของฉินเฟิงแต่ก็ส่ายพระพักตร์ไม่เคยมีแบบอย่างมาก่อน ฉินเฟิงอยากจะดุอีกฝ่ายว่าโง่จริงๆแต่เพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งตระกูลต้องโทษประหารจึงทำได้เพียงยับยั้งคำพูด จากนั้นก็ปั้นรอยยิ้มการค้าและเริ่มเจรจาต่อรองถ้าฝ่าบาทยินยอมที่จะสร้างแบบอย่างไว้กระหม่อมจะช่วยฝ่าบาทสร้างกองกำลังหน้าไม้ที่แข็งแกร่งสามกองกองดาบใหญ่หกกองและกองกำลังทหารราบชั้นยอดหนึ่งหมื่นนาย นี่เทียบเท่ากับกองทัพที่มีสามกองกำลังข้าไม่เชื่อว่าฝ่าบาทจะไม่สั่นคลอน พระเนตรของฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงวูบไหวแวววาวเจ้ารู้หรือไม่ความผิดฐานหลอกลวงเบื้องสูงมีโทษสถานใด ฉินเฟิงแซงทำเป็นไม่ได้ยินและพูดต่อไปแต่กระหม่อมเองก็ไม่ค่อยมีเงินนักฝ่าบาทต้องให้กระหม่อมเตรียมตัวเป็นเวลาสามปี โดยในหนึ่งปีจะมีการส่งมอบหนึ่งกองกำลังแน่นอนว่าต้องเขียนสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร หลังจากพูดจบนายน้อยตระกูลฉินก็เปิดกองดีกาที่อยู่ถัดจากฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงเขาหยิบกระดาษเปล่าพู่กันและหมึกออกมาเขียนตัวอักษรบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวก่อนจะลงนามตนเองจากนั้นก็ผลักมันไปหน้าพระพักตร์ฝ่าบาทด้วยหน้าตาแช่มชื่นขอเพียงฝ่าบาทลงนามสัญญาของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงขมวดคิ้วเล็กน้อยเจ้ารู้หรือไม่ว่าถ้าเจิ้นลงนามบนนี้จะหมายความว่าอย่างไรหากวาดวงกลมแทนเล่า ฉินเฟิงเอียงศีรษะและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดก็พยักหน้าอย่างไม่เต็มใจเช่นนั้นก็ได้กระหม่อมค่อนข้างเชื่อใจฝ่าบาท ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงส่ายพระพักตร์พลางแย้มพระโอษฐ์จากนั้นก็วาดวงกลมในช่องลงนาม สัญญามีสองชุดชุดหนึ่งสำหรับฮ่องเต้และอีกชุดหนึ่งฉินเฟิงเก็บไว้กับตัวเอง ทันใดนั้นก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้เขากระซิบกระซาบข้างพระกรรณฮ่องเต้แผ่วเบาฝ่าบาทกระหม่อมวางแผนที่จะเปิดหอสุราในอีกไม่กี่วันข้างหน้าฝ่าบาทสนใจที่จะร่วมลงทุนหรือไม่ โอ้ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงตรัสพร้อมแย้มพระสวนว่ามาสิ นายน้อยตระกูลฉินลดเสียงของตนให้ได้ยินกันเพียงเขาและคู่สนทนาทันทีที่กล่าวความคิดออกมาฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงก็ทรงพระเกษมสันอย่างยิ่งพระองค์ไม่ได้ตรัสอันใดเพียงแค่พยักหน้าเบาๆเป็นเชิงว่ารับปากเท่านั้น ชายหนุ่มประสบความสำเร็จทางการเจรจาเขาเดินออกจากโต๊ะและกลับไปยืนตำแหน่งเดิม ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงกระซิบกับฉินเทียนหูเสนาบดีฉินไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้นลุกขึ้นเถิด ฉินเทียนหูยืนขึ้นช้าๆจ้องมองฉินเฟิงอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ก็ลอบถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก ฮ่องเต้หันกลับมาที่บุรุษหนุ่มเบื้องหน้าก่อนจะตรัสถามเรื่องที่ยังกังขาเรื่องแผนภาพได้รับการตัดสินแล้วเจ้าลองอธิบายเรื่องกลยุทธ์ทางการทหารซิหรือมันก็ถูกคัดลอกมาด้วยเช่นกัน กราบทูลฝ่าบาทกลยุทธ์ทางการทหารนั้นเป็นกระหม่อมสรุปออกมาเองพะยะค่ะคนถูกถามตอบด้วยท่าทีสบายๆฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงหรี่พระเนตรสรุปอย่างไร ต่อยตีลูกขุนนางพวกนั้นรังแกกระหม่อมตลอดทั้งวันกระหม่อมคงไม่อาจยอมถูกเฆี่ยนตีง่ายๆเช่นนี้ต่อไปจริงไหมพะยะค่ะดังคำกล่าวที่ว่าป่วยนานวันจนกลายเป็นหมอดี ก่อนฉินเฟิงจะพูดเรื่องไร้สาระนี้จบเสียงทรงพระสรวลของฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงก็ดังก้องไปทั่วห้องทรงพระอักษรแล้ว หลี่จ้านมองฉากตรงหน้าอย่างมีความสุขตั้งแต่เป่ยตีบุกรุกเข้ามาเขาก็ไม่ได้ยินฮ่องเต้ทรงพระสรวลอย่างสบายพระทัยเช่นนี้มานานแล้ว ผู้ใดก็ไม่อาจรู้คำที่ออกจากปากฉินเฟิงแท้จริงและฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงไม่เชื่อสักคำเดียวอย่างไรก็ตามแม้ชายผู้นี้จะดูบ้าๆบอๆแต่เขาก็มีความสามารถยอดเยี่ยมไม่มีความจำเป็นต้องลองเชิงใดๆอีก เทียบกับเหล่าขุนนางที่พูดแต่เรื่องไร้สาระทั้งยังห่วงหน้าพะวงหลังฮ่องเต้ชอบการสนทนากับฉินเฟิงมากกว่าแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือทุกครั้งที่เด็กคนนี้พูดคำพูดของเขาพุ่งเข้าประเด็นสำคัญและหาวิธีแก้ไขได้ทันที ถ้าอีกฝ่ายพูดเพียงคำไพเราะน่าฟังความอดทนของผู้ครองแคว้นคงหมดลงนานแล้ว ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงเริ่มชินกับรูปแบบการจัดการของฉินเฟิงจึงตรัสถามตรงๆเป่ยตีบุกรุกชายแดนถ้าเราไม่ส่งกองกำลังไปปราบปรามจะสร้างความเสียหายต่อต้าเหลียงเพียงแต่มีอุปสรรคมากมายในการส่งกำลังทหารไปคือขุนนางใหญ่ในราชสำนักมีสองฝักสองฝ่ายพวกที่ไม่อยากส่งทหารไปทำการศึกนั้นครองเสียงข้างมากถึงเจิ้นจะเป็นผู้ครองแคว้นก็ไม่อาจตัดสินใจได้เองเพียงลำพัง ตีมันสิพะยะค่ะฉินเฟิงถกแขนเสื้อขึ้นและโพล่งออกมา ใบหน้าของฉินเทียนหูเข้มขึ้นจนน่ากลัวเสนาบดีกรมกลาโหมยกขาเตะออกไปบังอาจพูดไร้สาระ ฉินเฟิงทำหน้ามุ่ยเบะปากกล่าวข้าหมายถึงตีพวกคนเถื่อนเป่ยตีท่านพ่อท่านคิดกระไร ฉินเทียนหูร้อนใจยิ่งกว่าเดิมยังกล้าพูดอีกหรือต้องดึงลิ้นของเจ้าออกมาเสียก่อนเจ้าถึงจะหยุด ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงเข้าใจคนเป็นพ่อความสัมพันธ์และผลประโยชน์ในราชสำนักลึกซึ้งเกินไปบางสิ่งก็ยากจะพูดให้ชัดเจนมิเช่นนั้นหากพรรคพวกของกรมคลังเอาจริงขึ้นมาฉินเทียนหูผู้เดียวอาจไม่สามารถจัดการได้ ฮ่องเต้จึงเปลี่ยนหัวข้อหากมีใครบุกรุกตระกูลฉินไม่เพียงแต่โจมตีคนในตระกูลแต่ยังครอบครองทรัพย์สินของตระกูลด้วย เจ้าในฐานะหัวหน้าตระกูลมีความตั้งใจที่จะสั่งสอนบทเรียนพวกมันแต่ไร้หนทางเพราะขาดกำลังทรัพย์กำลังคนและยุทโธปกรณ์จะจัดการอย่างไร นายน้อยฉินไม่หยุดคิดเอ่ยปากตอบไม่มีเงินข้าก็จะทุบหม้อขายเหล็กทิ้งหนึ่งทั้งตระกูลมาช่วยกันรบมีอะไรก็ใช้อันนั้นสู้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน หากแพ้ก็ดีกว่านั่งรอความตายและหากชนะก็จะได้เงินกลับมามากมาย ดังคำกล่าวที่ว่าหล่อเลี้ยงสงครามด้วยสงคราม ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้หักล้างหรือไม่ยอมรับแต่มีกลยุทธ์อยู่ในพระทัยเอง เจ้าตัวเหม็นที่ขวัญกล้าเทียมฟ้าเบื้องหน้าผู้นี้ยิ่งมองดูก็ยิ่งรู้สึกถูกชะตา ในเวลาเพียงหนึ่งก้านธูปฉินเฟิงก่อความผิดโทษประหารไปแล้วหลายข้อมันเพียงพอที่จะประหารเขาร้อยครั้งไม่สิเพียงพอที่จะประหารตระกูลฉินเก้าชั่วโคตรเลยด้วยซ้ำเอาเป็นว่าความผิดเหล่านี้จดไว้ก่อนหากฉินเฟิงผู้นี้ทำได้ตามคำพูดก็จะละเว้นโทษแต่หากไม่บัญชีเก่าและบัญชีใหม่จะถูกชำระพร้อมกันถึงตอนนั้นตระกูลฉินจะตายหรือไม่เขาไม่รู้แต่ที่รู้รู้เจ้าเด็กคนนี้น่าตายแน่ เสนาบดีฉินบุตรชายของเจ้าไม่เพียงเข้าใจกลยุทธ์ทางการทหารอย่างลึกซึ้งเท่านั้นแต่ยังรู้กลยุทธ์ในการบริหารราชการแผ่นดินอีกด้วยเจิ้นรู้สึกเหมือนได้เปิดหูเปิดตาแม้ว่าจะดูมีชีวิตชีวามากไปหน่อยแต่ก็ไม่นับเป็นความผิดอะไร เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉินเทียนหูก็วางหินก้อนใหญ่ที่หนักอึ้งในใจลงได้ในที่สุดร่างกายที่ตึงเครียดของเขาผ่อนคลายลงเสนาบดีกรมกลาโหมรีบคุกเข่ากราบขอบพระทัยได้รับความเมตตาจากฝ่าบาทเป็นโชคของฉินเฟิงและตระกูลฉินพะยะค่ะ ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงโยนฎีกาคดีความผิดฐานทุบตีบุตรชายขุนนางของฉินเฟิงลงบนพื้นจากนั้นก็ยื่นพระหัตถ์อีกข้างออกมาหยิบฎีกานั้นออกไปวางหลังฉากบังลมแล้วรวบรวมบันทึกความผิดใหม่เข้าด้วยกันเก็บแยกไว้สำหรับบุตรชายเสนาบดีกรมกลาโหมโดยเฉพาะส่วนจะชำระความเมื่อใดหาได้ขึ้นอยู่กับเขาไม่มันขึ้นอยู่กับตัวฉินเฟิงต่างหาก ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงและฉินเทียนหูยังมีเรื่องต้องปรึกษากัน ดังนั้นจึงรับสั่งให้คนแซงบ้าออกไปก่อน นายน้อยฉินเดินออกจากห้องทรงพระอักษรทันทีที่ประตูปิดลงเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งมอกหลังของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น ก่อนหน้านี้ชายหนุ่มไม่แน่ใจว่าจะสามารถจัดการกับฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงด้วยวิธีที่เคยประพฤติตามท้องถนนได้หรือไม่ หนึ่ง ทุบหม้อขายเหล็กทิ้งเอาทุกอย่างเท่าที่มีทั้งหมดออกมา
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก